สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนิวแล้วก็ช่อง Nattha Nagball นะครับวันนี้ก็ขอใช้ไมค์นิดนึงขอถืออย่างนี้แล้วกัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็ topic วันนี้ก็คือ5เหตุผลนะครับที่ผมมองว่าเทนฮากเนี่ยน่าจะไปได้แล้วนะครับ สำหรับคนที่ save เทนฮากเนี่ยก็ฝืนใจฟังนิดนึงเผื่อมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ กระตุกจิตกระชากใจ ให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเทนฮากเนี่ยมันไม่เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เหตุผลแรกเลยคือรูปแบบการเล่นนะครับที่ไม่มีรูปทรงของเอริกเทนฮากเนี่ยคือนี่ก็เข้ามาปีที่3แล้วนะครับสำหรับเอริกเทนฮากที่ทำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเนี่ยแต่ว่าสไตล์เนี่ยมันยังจับต้องไม่ได้มันยัง หาสไตล์ไม่ได้นะครับว่าเทนฮากเนี่ยมันยัดระบบอะไรให้แมนยูมันให้แมนยูเล่นระบบอะไรนะครับก็พูดได้ไม่เต็มปากคือหลายคนก็อาจจะมองว่าแบบว่าเทนฮากเนี่ยก็อาจจะปรับไปตามคู่แข่งปรับไปตามคู่ต่อสู้มีบู๊ก็ต้องมีบุญมั่งอันนี้เข้าใจนะครับอันนี้ถูกแต่ไอ้ที่3ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณพูดได้เต็มปากไหมล่ะว่า เอริกเทนฮากเนี่ยมีสไตล์ที่ตายตัวมีสไตล์ที่ดุดันมีสไตล์ที่เน้นครองบอลหรือว่าเน้นเปิดบอลบางเกมแม่งก็เปิดบอลบางเกม แม่งก็เน้นครองบอลไม่เสียบอลไว้ก่อนคือมันหา สไตล์มันหาลายเซ็นตัวเองไม่ได้นะครับแล้ว ยิ่งมาคุมทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เป็นทีมที่มีภาพลักษณ์ที่เกมรุกดุดันตายยากแล้วก็ไม่แพ้หมูเจอหมูเนี่ย กินสบายนะครับแต่ไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ย คือแม่งตรงข้ามหมดเลยเจอหมูแม่งก็แพ้นะครับ และยิ่ง ช่วงหลังๆเนี่ยตายท้ายเกมเนี่ยง่ายมาก6เกมมาแล้วนะครับที่โดนยิงท้ายเกมแล้วมีผลถึง ไม่เป็น3แต้มเนี่ยหรือแพ้เลยเนี่ย ก็ มันเป็นอะไรที่ แทบไม่เคยเห็นและไม่เคยเกิดขึ้น กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างยุคมอยส์เนี่ยคือถึงแม้ว่ามันคุมน้อยแต่ก็ไม่หนักเท่านี้นะครับดีขึ้นมาหน่อยอย่างฟานเกาเนี่ยก็ไม่หนักเท่านี้ก็ยังเห็นสไตล์การเล่น แต่ของเทนฮากเนี่ย สไตล์ทั้งไม่ชัดเจนแล้วก็ แมนยูนะครับกลายเป็นทีมที่อ่อนปวกเปียกตายง่าย แล้วก็เจอหมูเนี่ยหมูติดคอตลอดเลยนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลแรกที่ เทนฮากเนี่ยไม่เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือเล่นแบบไม่มีรูปไม่มีทรงเลยนะครับถัดมาที่ข้อที่2นะครับก็คือเสริมเยอะแต่ไม่เห็นผลนะครับคือหลังบ้านเนี่ยประเคนตัวที่ต้องการมาให้ขนาดนี้แล้วนะครับแต่ฟอร์มก็ยังไม่กระเตื้องขึ้น คือตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการปรับบอร์ดบริหารมีการปรับผังการทำงานใหม่เอาหัวกะทิในด้านการซื้อตัวการเจรจามีทั้งเอาโค้ชผู้ช่วย ทั้งเรเน่ฮาร์กทั้งรุดฟานิสเตอรอยมาช่วยอีกนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ ฟอร์มหรือว่ารูปแบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้เนี่ยที่เตะไปได้3เกมเนี่ยมันดีขึ้นเลยนะครับรวมไปถึง มีการเสริมตัวไม่ว่าเทนฮากเนี่ยอยากได้ใครต้องการคนนั้นสไตล์อย่างนั้นอย่างนี้เข้ามาคิดว่าอาจจะมาเข้าแผนหรือว่าอาจจะทำให้แผนเทนฮากเนี่ยมันชัดเจนขึ้น บอร์ดเนี่ยก็ประเคนมาให้อย่างดีเลยนะครับเรียกได้ว่า ใส่พานฝังทองมาให้ใส่พานทองฝังเพชรมาให้อย่างดีเลยนะครับแต่การใช้งานตัวของเทนฮากที่ซื้อมาเนี่ยมันสวนทางกับสไตล์การเล่นเดิมของนักเตะก่อนที่จะย้ายมานะครับอ่ะอย่างเช่นเมสันเมาส์เนี่ยก่อนที่จะย้ายมานะครับก็สไตล์การเล่นก็เป็นตัวหลักในแนวรุก เป็นตัวเปิดป้อนบอลตัว เน้นแทงช่องตัวเน้นยิงไกลมีจังหวะยิงได้ยิงนะครับแต่พอย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยด้วยระบบของเทนฮากเนี่ยคือเอาเมาส์ไปแค่ไล่ในแดนกลาง คือ หลายคนเนี่ย อาจจะไอตอนที่ซื้อเมาส์มาผมเห็นหลายคนเลยบอกว่าเอาเมาส์มาขับเคลื่อนพลังงานในแดนกลางซึ่ง ถ้าจะเอามาแค่ไล่บอลในแดนกลางเนี่ย สู้เอาดาวรุ่ง เอาพวก U21 U23 ขึ้นมาเล่นไม่ดีกว่าหรอทั้งเชื่อฟังกว่าแถมไม่ต้องเสียตังค์ 50-60 ล้านปอนด์อีกนะครับ คือเหมือนเทนฮากเนี่ย ใช้นักเตะไม่ถูกประเภทใช้นักเตะไม่เป็นนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยากได้มาคือ ก่อนที่เราจะซื้ออะไรมาใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ฟังก์ชันนั้นอ่ะมันเหมาะกับสิ่งที่เราจะใช้งานแต่เทนฮากเนี่ยเหมือนแบบแค่อยากได้มาแล้วก็มาใส่สิ่งใหม่ให้นักเตะคนนั้นซึ่งมันจะไปถนัดไหมล่ะเอาสมมติคุณเล่นกองหลังคุณเล่นปีกซ้ายคุณเล่นปีกขวาแต่โค้ชที่ซื้อคุณไปสมมติคุณเล่นปีกซ้ายโค้ชซื้อคุณไปให้ไปยืนขวาให้ไปยืนหน้าเป้ามันทำได้ไหมล่ะก็ไม่อีกมันไม่ถูกฟังก์ชัน มันเขาเรียกว่าอะไรมันใช้งานคนไม่ถูกประเภท ก็นี่แหละเป็นสิ่งที่เทนฮากเนี่ยงงเหมือนกันว่าไอ้ตัวที่อยากได้มาเนี่ย แต่ คือสไตล์เนี่ยอยากได้มาเพราะว่าเขาเล่นแบบนั้นแต่พอเอามาปุ๊บเนี่ย ให้เขาเล่นอีกอย่างหนึ่งคือซื้อมาเพื่ออะไร งงเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่2คือเสริมเยอะแต่ไม่เห็นผลนะครับ ถัดมาที่ข้อที่3นะครับก็คือไม่มีจิตวิทยากับนักเตะนะครับคือเทนฮากเนี่ยเป็นพวกที่ว่ายอมหักไม่ยอมงอนะครับคือการจะเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าจะเป็นโค้ชเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเก่งทั้งในด้านแท็กติกเก่งเรื่องการจัดการภายในสนามแต่มันรวมไปถึงการจัดการผู้เล่นการ บริหารคนการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับคือเทนฮากเนี่ยเป็นประเภทที่ว่า เวลานักเตะเนี่ยเล่นไม่ดีเล่นไม่ได้ดั่งใจนะครับหลายๆครั้งเนี่ยมักจะแขวนนักเตะตัวเองเนี่ยออกสื่อแม่งดื้อๆเลยนะครับคือย้อนกลับไปเนี่ยอย่างยุคเซอร์เล็กนะครับคือเซอร์เล็กเนี่ยก็ไม่ได้ด่านักเตะออกสื่อขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเล่นไม่ดีแต่ไอ้พวกที่เล่นไม่ดีแบบไม่ดีแบบมากๆ จนยอมรับไม่ได้เนี่ยก็มีนะครับที่เซอร์เล็กเนี่ยแขวนออกสื่อแต่ก็ไม่ได้แบบว่าด่าเสียหายหรือว่าด่า5นาที3นาทีนะครับอย่างนานี่เนี่ยก็เล่นไม่ดีจริงเกมอะไรผมจำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว คือ เซอร์อเล็กเนี่ยก็ว่านะครับแต่ว่าเป็นการว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการว่าแต่ยังไม่ได้ฉีกหน้าหรือว่าไม่ได้หักหานน้ำใจนักเตะขนาดนั้นแต่เทนฮากเนี่ยต่างกันเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่แมนยูมาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าแขวนนักเตะไปกี่ครั้งแล้วน่าจะ6ครั้ง7ครั้งได้แล้วมั้งครับ คือนึกสภาพนะครับสมมุติถ้าคุณอ่ะเป็นโค้ชผมใช่ป่ะ แล้วผมเล่นให้คุณเนี่ย แล้วคุณมาแขวนผมออกสื่อหลังเกมใช่ไหมนึกสภาพนะเกมต่อไปอ่ะไอ้นักเตะคนนั้นอ่ะมันจะอยากวิ่งให้ไหมล่ะมันจะถวายหัวมันจะถวายใจให้ไหมล่ะก็ไม่อีกและนี่คือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ บุคลิกของเอริกเทนฮากเนี่ยไม่เหมาะในการจะเป็นโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือการไม่มีจิตวิทยาการคุยกับนักเตะไม่เป็นการ ไม่ เอ็นโอนอ่อนหรือว่าบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ได้ดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งยอมหักไม่ยอมงอมากเกินไปอย่างเคสของโรนัลโดเนี่ยโอ้อันนี้ชัดเจนเลยแต่มันก็ เป็นสิ่งที่ดีในอีกถ้ามองอีกเรื่องนึงมันก็เป็นอีกสิ่งที่ดีนะครับก็คือโค้ชเนี่ยเฮี้ยบมีระเบียบวินัย เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเฮี้ยบอะมันก็ดีแต่ว่าถ้าเฮี้ยบทุกคนซึ่งไอ้นักเตะแต่ละคนอะแม่งก็ร้อยพ่อพันแม่อีกถ้าจะไปใช้ไม้บรรทัดเดียวกันเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ผลกับทุกคนนะครับ เลยเป็นที่มาของการ ข้อที่3เนี่ยที่เทนฮากเนี่ยไม่มีจิตวิทยาการคุยกับนักเตะนะครับ ถัดมาที่ข้อที่4นะครับคือได้แชมป์บอลถ้วยมาก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเป็นคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือหลายคนเนี่ยที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะกำลังขัดคีย์บอร์ดอาจจะกำลังเอา cursor เมาส์เลื่อนไปที่กล่องคอมเมนต์เอา cursor เมาส์ไปที่ปุ่ม dislike นะครับคือต้องอธิบายมาถึงตรงนี้นะครับไอ ที่ยังเรียกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ผมมองว่าไอบอลถ้วยที่ได้มาเนี่ยมันเป็นแจ็คพอตมันเป็นโบนัสของผู้จัดการทีมคนนั้นๆหรือของทีมนั้นๆนะครับคือถ้าอยากเรียกว่าประสบความสำเร็จแบบเต็มปากเต็มคำเนี่ยผมมองว่าต้องได้แชมป์บอลลีกนะครับ คือบอลลีกกับบอลถ้วยเนี่ยแน่นอนระบบการจัดการเนี่ยผมมองว่าต่างนะครับอย่างเช่นบอลถ้วยเนี่ยก็จะเป็นการจัดการแบบว่านัดต่อนัดไม่ได้แบบว่าเป็นการวางแผนในระยะยาวนะครับอย่างวันนี้เนี่ยสมมติเตะรอบ 3-2 อยู่สมมติทีมของคุณอ่ะหรือว่าคุณอ่ะกำลังเตะรอบ 3-2 อยู่ใช่ไหมกว่าจะเตะในรอบถัดไปกว่าจะไปรอบ16เนี่ย มันอาจจะเดือนหน้าอาจจะอาทิตย์หน้าหรืออาจจะอีก2อาทิตย์ซึ่งสมมุติถ้าวันนี้คุณเตะรอบ 3-2 อยู่ วันนี้ยังไงคุณก็แบบว่าโอ้โหกูวิ่งลืมตายกูไม่อยากตกรอบ ยังไงวิ่งวันนี้ให้หมดแล้วค่อยพักยาวๆแล้วค่อยไปเตะใหม่อีกอาทิตย์หน้าหรือ2อาทิตย์หน้าหรือว่าเดือนหน้าแต่บอลลีกเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคือบอลลีกเนี่ยมันต้องใช้ความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายของนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับอย่างนักเตะเนี่ย ก็ต้องใช้ความสม่ำเสมอความเสมอต้นเสมอปลายของฟอร์มการเล่นแล้วก็ความฟิตนะครับส่วนโค้ชเนี่ยก็ต้องใช้ความเสมอต้นเสมอปลายความมีคุณภาพที่ต่อเนื่องนะครับในด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในการจัดการคนในการวางแผน ในการรวมถึงเรื่องการวางแผนนัดต่อนัดอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ แต่บอลถ้วยเนี่ยมันก็แค่แบบว่าอ่ะ แค่เกมนี้ก่อนมองแค่เกมนี้ก่อนแล้วค่อยมองเกมถัดไปแต่บอลลีกมันไม่ใช่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือบอลถ้วยเนี่ยมันเป็นบอลที่เน้น passion และบอลลีกเนี่ย มันได้ใช้แค่ passion แล้วถ้าอยากใช้ ระบบล่ะ สมมติถ้านักเตะคนนั้นน่ะ มันหมด passion มันขี้เกียจวิ่งแล้วสมมุติว่า คุณเตะบอลกับเพื่อนอ่ะสมมติอ่ะผมเตะบอลกับเพื่อนใช่ไหมอาทิตย์ละ3วันหรือบางทีก็มี4วันบ้าง ในครั้งแรกที่กลับมาเตะบอลเนี่ยมันจะมีแบบว่าพลังแฝงอ่ะคือมันทำอะไรแม่งก็ดีไปหมดอ่ะเพราะมันอยากเล่นไงมันไม่ได้เตะมานานเอาวันที่2ก็อาจจะแบบ drop ลงมาหน่อยแบบโอ้ยวันนี้แบบวิ่งเยอะๆแยะๆ รอวันแล้วกันส่วนวันที่3เนี่ยอาจจะแบบโอ้โหแม่งเอ้ยเพื่อนโทรตามแล้ว แม่งเบื่อวะขี้เกียจวะแต่ก็อยากเตะอยู่แต่ก็ขี้เกียจมัน feel นั้นนะครับ ถ้ามาเล่นในลีกเนี่ย มันถึงได้บอกว่ามันต้องใช้ความเสมอต้นเสมอปลายของฟอร์มการเล่นแล้วก็ความฟิตนะครับรวมถึง mindset ด้วยเนี่ยของนักเตะด้วยนะครับรวมถึงโค้ชด้วย นี่ก็เป็น ที่มาแล้วก็เหตุผลนะครับของข้อที่4คือได้แชมป์บอลถ้วยมาก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเทนฮากเนี่ยจะเป็นคนที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถัดมาที่ข้อที่5นะครับหรือว่าข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ คือเทนฮากเนี่ยได้เวลาในการทำทีมที่เยอะนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะอยากได้ใครเนี่ย บอร์ดก็เอามาให้ทุกตัวเลยนะครับแต่ฟอร์มการเล่นรูปแบบการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ได้กระเตื้องมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับคือย้อนกลับไปสมัยที่เซอร์คุมใหม่ๆนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เกินหรอกแต่ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมันก็หาได้ไม่ยากนะครับคือตอนที่คุมใหม่ๆในปี86เนี่ยก็กว่าจะได้แชมป์แรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ปาไปถึง3ปีนะครับคือได้แชมป์แรกคือ FA Cup นะครับในปี89ซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ย ที่ เซอร์เล็กเนี่ยได้โอกาสทำตลอด3ปีแล้วไม่โดนไล่ออกเนี่ยผมก็มองว่าแฟนบอลในสมัยนั้นนะครับใจเย็นแล้วก็บอร์ดบริหารเนี่ยยังให้โอกาสนะครับอีกอย่างนึงคือฟุตบอลในสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าธุรกิจจ๋าเหมือนในปัจจุบันนะครับ คือไอการจะไม่ประสบความสำเร็จติดต่อกัน 3-4 ปีผมก็มองว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับในอดีตนะย้ำว่าในอดีตตั้งแต่แบบ86 90ประมาณนั้นนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เกิดอีก แต่ข้อมูลก็หาอย่างที่บอกข้อมูลมันก็ไม่ได้หายากอะไรนะครับ ก็ผมมองว่าไอการไม่ได้มาประสบความสำเร็จติดต่อกัน 3-4 ปีเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกเสียหายอะไรมากหรือว่ามีผลกระทบอะไรมากกับสโมสรขนาดนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยฟุตบอลมันเป็นธุรกิจ มันเป็นเงินมันเป็นทองไปแล้วนะครับยิ่งเตะเยอะแฟนบอลก็ยิ่งเยอะแฟนบอลเยอะเงินก็เยอะนะครับคือมันเป็นธุรกิจไปแล้วแหละ ซึ่งเทนฮากเนี่ยก็ได้ทั้ง2ถ้วยนะครับใน2ปีแรกที่มาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยอันนี้ก็ต้องให้เครดิตแล้วก็ให้ความดีความชอบกับเอริกเทนฮากนะครับแต่ไอการที่จะมาจมอยู่กับไอ้2ถ้วยนี้เนี่ย คือไอการจะมาหลงระเริงมา พอใจแล้วกับไอ้2ถ้วยนี้เนี่ย ในทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่ถูกต้องนะครับคือถ้าจะมาจมกับอะไรแค่นี้ผมก็มองว่า มัน คือแมนยูมันไปได้ไกลกว่านี้ถ้าจะมาจมอะไรแค่นี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับคืออย่างที่บอกถ้าจมอยู่แค่นี้ก็วนลูปเดิมลุ้น top 4เน้นไปแชมเปี้ยนลีกก็พอคือมันไม่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คือซึ่งเทนฮากเนี่ยที่ได้ทั้งเวลาแล้วก็ได้ตัวดีๆมาทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็ยังไม่เห็นวีแววนะครับว่าจะเป็นคนที่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพาไปจุดเดิมหรือว่าจุดที่ดีกว่าเดิมนะครับ ก็ หลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าสงสัยว่าอ้าว เทนฮากไปแล้วมึงอยากได้ใครล่ะ ในตลาดตอนนี้มันเหลือใครล่ะ ก็มีเทนฮากเนี่ยที่เหมาะที่สุดแล้วคือผมก็มองว่าอ่ะอันนี้ก็ถูกอย่างหนึ่งคือก็ต้องให้เวลาอีกปีหนึ่งนะครับซึ่ง เทนฮากเนี่ยเข้ามาทำได้ปีที่2ได้2แชมป์ มันก็ฟังดูไม่แย่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอไปแกะดูเนื้อในเนี่ยมันพอมันเห็นรูปแบบการเล่น มันเห็น การแพ้หมู การ ตายง่ายๆแพ้ท้ายเกมเนี่ย มันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนที่เหมาะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะกลับมาที่ คำถามที่ว่า ถ้าไม่อยากได้เทนฮากเนี่ยอยากได้ใครนะครับคือส่วนตัวเนี่ย เอาเท่าที่รู้นะว่ามีโค้ชคนไหนเนี่ยว่างอยู่ ผมอยากได้ คอนไซเซาครับ คือหลายคนอาจจะงงเฮ้ยใครวะ คือเป็นโค้ชของปอโต้นะครับคือปอโต้เนี่ย ได้แชมป์ในยุคของคอนไซเซานะครับ ได้แชมป์ลีกเนี่ย3สมัยเลยนะครับแล้วก็ได้บอลถ้วยเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยและรูปแบบการเล่นนะครับก็ 4-2-3-1 ซึ่งมันก็ไม่ใช่แผนที่ผิดแปลกอะไรหรือว่า ไม่ได้เหมาะอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและอีกอย่างนึงคือเป็นสไตล์เกมรุกจ๋าๆเลยไม่ได้แบบว่ากำลังทำเกมอยู่ จังหวะบุกได้ไม่บุกคือหลังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเป็นสไตล์ที่แบบบุกทะลวง ดุดันมันสัสๆนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นโค้ชที่ผมอยากได้ ถัดมาก็หลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็จะอาจจะแบบว่า ตัวเจ็บเยอะหรือเปล่า ตัวดีๆหรือว่าตัวที่เทนฮากอยากได้มาเนี่ยยังไม่เคยเล่นด้วยกันสักครั้งเลยอันนี้ผมก็มีข้อติต่างนะครับคือบางเกมเนี่ย ตัวไม่ครบจริงแต่ไปเจอหมู แต่ก็โดน หมูกระทืบ หมูสู้มีดหมูติดคอซะอย่างนั้นแหละคือถ้ามันเป็นคนที่ใช่เป็นโค้ชที่มีกลิ่นเนี่ย เอาตัวที่นักเตะระดับนี้เนี่ยในชุดที่แพ้ใครผมจำไม่ได้แล้ว มีแม็กควายมี ลินเดโลฟ คือตัวดีๆแหละแต่ก็ไปเจอหมูก็แพ้หมูอีกคือต้องตัวดีขนาดไหนหรือว่าต้องเอายุคกาลาติกอสต้องไปคว้าสตาร์มาทุกตำแหน่งเลยเหรอถึงจะแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นทีมที่ดีสำหรับเทนฮากนะครับคือต้องถ้าต้องทำถึงขนาดนั้นเนี่ย สู้เปลี่ยนโค้ชที่มีกึ๋น มีความสามารถในการจัดการบริหารคนเนี่ยเข้ามาทำไม่ดีกว่าเหรอครับแถมประหยัดเงินได้เยอะกว่าด้วย ก็ นี่เป็นสรุป 5 ข้อนะครับของ เหตุผลที่ ผมพอแล้วนะครับกับเอริกเทนฮากคือถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะทำได้บอลถ้วยบอลนั่นบอลนี่แต่เนื้อในเนี่ยย้ำตลอดเนื้อในเนี่ย มันไม่ใช่ คุณสมบัติของทีมที่ จะเรียกว่าไงมันไม่ใช่คุณสมบัติของทีมที่จะเป็นทีมใหญ่อะเหมือนกับทีมเล็กที่ หนีตายเน้นหนีตกชั้นแต่แค่เปลี่ยนโลโก้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแค่นั้นเลย ก็ แค่นี้แหละครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับส่วนใครอยากเม้น <laughs> อะไรก็ตามสบายนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ คนที่กำลังขัดคีย์บอร์ดคนที่กำลังจะสบถอะไรก็สบถได้เลยนะครับผมไม่ได้รู้สึกอะไรก็สนุกดีนะครับในการแลกเปลี่ยนความคิดในการมา เปิดประสบการณ์หรือว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก่อนจะจากกันไปก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ